สวัสดีค่ะ ชาวราศีพิจิกสำหรับคลิปในวันนี้จะเป็นการดูดวงชะตาชาวราศีพิจิกนะคะ ประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะสำหรับชาวราศีพิจิกจะหมายถึงท่านที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนเนาะ อ่ะไพ่ใบแรกเจ็ดเหรียญนะคะ ในช่วงนี้เนี่ยสำหรับชาวราศีพิจิกเองเนี่ยอาจจะรู้สึก <coughs> ไม่ค่อยสบายใจ <laughs> เนาะไม่ค่อยสบายใจสักเท่าไหร่ เพราะดูเหมือนว่าสิ่งที่ตัวเองทำไปเนี่ยมันอาจจะดูแล้วไม่ค่อยประสบความสำเร็จ นะคะ แล้วก็บางทีมันอาจจะหมายถึงเราอาจที่จะอยากที่จะเปลี่ยนแปลง อยากจะ ทำอะไรใหม่ๆ เข้ามาเพิ่มมา มากกว่าเดิมนะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้เรื่องของการทำงานนะคะ ก็อาจจะไม่ค่อย ประสบความสำเร็จเท่าที่ควรเนาะ ไม่ค่อยก้าวหน้า ไม่ค่อยหรือไม่ค่อยคืบอะโปรเจกต์อะไรที่เริ่มทำอะไรประมาณนี้ก็ยังคาราคาซังอยู่ นะคะ หรืออะไรที่กำลังไปดีลเอาไว้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ คุยกันไม่เสร็จสักทีนึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ใช้เวลานานมากนะคะ แล้วก็ โต้แย้งกันไปโต้แย้งกันมาอะไรประมาณนั้นอ่ะก็อาจจะมีการต่อรองมีการเจรจากันอยู่นะคะ ซึ่งก็ มันเหมือนกับว่าเราอาจจะรู้สึกเหมือนถูกเอารัดเอาเปรียบด้วยนะคะ เรื่องของการทำงาน เรื่องของการ เจรจาการทำสัญญาอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ มันยังหาข้อสรุปไม่ได้ หรือสำหรับบางท่านนี่ก็อาจจะ คิดที่จะไปเริ่มต้นทำธุรกิจร่วมกันกับคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย อาจจะหมายถึงเพื่อนก็ได้นะคะ คนที่เราสนิทอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คิดว่าเอ้ยไปคุยเผื่อว่าเขาอยากสนใจมาลงทุนในประมาณเนี้ย แต่มันกลายเป็นว่า มันแชร์เรื่องของส่วนแบ่งอะไรเงี้ยมันก็ยังไม่ลงตัว แล้วก็เราก็รู้สึกมันถูกเอาเปรียบมากเกินไปอะไรประมาณนั้นนะ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้มันมันเหมือนกับว่าเราอยากจะทำอะไร มันดูจะติดขัด ดูจะมีอุปสรรคอยู่ตลอดนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วอุปสรรคเนี่ยก็เป็นคนใกล้ตัวเราทั้งนั้นนะคะ <laughs> นอกจากจะไม่ช่วยอะไรแล้วเนี่ยก็ยัง บั่นทอนเออนะ ยังทำให้เราลำบากเข้าไปอีกนะคะ ว่าก็ช่วงนี้ก็ ใจร่มๆสักนิดนึงนะคะสำหรับชาวราศีพิจิกเนาะ ถึงแม้ว่ามันจะแลดูลำบากแต่ก็อย่างนี้แหละนะ เวลาเราจะเริ่มทำอะไรสักอย่างมัน มันไม่ smooth อะไรขนาดนั้นนะคะ มันต้องมีแบบมีความเห็นต่าง มีคนรู้สึกปรามาสอะไรอยู่ตลอดเวลานะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเรายังเป็นคนที่มีกำลังใจดีอยู่อะไรประมาณนั้นนะคะ มันก็อาจจะทำให้ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างมันดีขึ้นขึ้นมาก็ได้นะคะ ซึ่งจริงๆอย่างที่บอกแล้วคนใกล้ชิดอะมักจะเป็นคนที่เราแบบ คือคนที่เราคิดว่าควรจะเข้าใจเราอะ เออนะ แต่เขาก็ไม่เข้าใจเราไง แต่ว่าคุณได้ไพ่ตัวนี้มาตอนท้ายบางทีก็ ให้ระมัดระวังแล้วกันว่าถ้าเกิดว่าถ้าถ้าต้องไป เอ่อทำอะไรกับใครลงทุนอะไรกับใครหรือมีคนมาชวนไปทำอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ให้ระวังเรื่องการถูกหลอกถูกถูกโกงอะไรอย่างเงี้ยหรือถูกเอาเปรียบนะคะ คือมันเหมือนกับว่าช่วงนี้ทำอะไรกับคนอื่นไม่ค่อยรุ่งนะ อืม ไม่ไม่ค่อยไม่ค่อย แล้วอีกอย่างคือพูดมากก็ไม่ได้ด้วยนะคะโดยเฉพาะอย่างที่บอกไงเวลาที่เป็นคนใกล้ชิดอาจจะเป็นเพื่อนเป็นแฟนเป็นอะไรก็ได้นะ ที่แบบว่ายิ่งเป็นคนใกล้ชิดมันยิ่งมันยิ่งพูดยาก อืมเวลาที่มีอะไรขัดแย้งกันทีนี้ก็ จะกระดิกกระเดี้ยจะทำอะไรจะแก้ไขอะไรยังไงก็มันก็จะลำบากอันนี้คือข้อเสียนะคะเวลาที่แบบ <laughs> ถ้าถึงบอกเวลาลงทุนทำธุรกิจอะไรแบบ คือถ้าไม่ใช่ธุรกิจครอบครัวจริงๆอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วต้องไปไปไปแชร์กับคนอื่นอย่างเงี้ย ต่อให้เป็นแบบคนที่เราคิดว่าจะสนิทชิดเชื้อมันก็ลำบากนะเรื่องเงินไงเขาเข้าใจนะเรื่องเงินมันไม่เข้าใครออกใครนะคะเพราะนั้นต่อให้ แรกๆก็ดีหลังๆก็จะแย่เอาแล้วก็ระวังเอาไว้ก็แล้วกันเนาะ ทีนี้ถ้าเป็นเรื่องของการทำงานโดยทั่วๆไปนะคะก็ มักจะอย่างที่บอกไปตั้งแต่ต้นนะคะว่าผลการดำเนินงานอาจจะไม่ค่อยดีแปลว่าอะไรแปลว่าผลงานของตัวเองนี่แหละนะคะ อาจจะ drop drop ลงไปอะไรประมาณนี้นะคะเพราะฉะนั้นก็ เราก็อาจจะต้องแบบ พยายามโฟกัสที่ตัวเองมากยิ่งขึ้นหมายถึง การแก้ไขปัญหาของตัวเองนะคะแล้วก็โฟกัสที่เรื่องของ การแก้ไขปัญหาหน้างานอะไรประมาณนี้ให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 ้ดีขึ้นกว่าเดิม นะคะแล้วก็สิ่งที่สำคัญคือต้องระมัดระวังเรื่องการใช้อารมณ์นะคะการปะทะอะไรอย่างเงี้ยนะคะโดยเฉพาะเวลาที่มี อะไรที่มันแบบ ผิดพลาดอะไรเงี้ยคือคนเรามีโอกาสทำผิดพลาดได้นะคะก็บางทีเราก็ควรจะใจร่มๆสักนิดนึงนะอย่าเพิ่งไปด่าอย่าไม่ต่อว่าอะไรประมาณนั้นก็พยายามคิดให้ผลแล้วก็แก้ไขปัญหาน่าจะดีกว่านะคะ นะก็ จริงๆแล้วคือลักษณะไพ่ไพ่ดาบก็ ขึ้นมาเยอะมีทั้งดาบทั้งถ้วยเพราะนั้นที่สิ่งคือเนี่ยอีนี่ถ้วยอีนี่ดาบมันให้ความรู้สึกว่าคุณต้องพยายาม balance ชีวิตตัวเองด้วยนะ คือถ้วยเนี่ยเป็นเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกนะคะ แต่ถ้าดาบเนี่ยเป็นเรื่องของสติและการตัดสินใจนะคะแล้วก็การใช้ วิธีการที่ชาญฉลาด นึกออกไหมคะคือไพ่เนี่ยเป็นไพ่ที่บอกให้เรื่องของการติดขัดอุปสรรคแล้วก็การเอาตัวรอด นะคะโดยเฉพาะเวลาที่เราทำอะไรพลาดไปแล้วเราจะมีวิธีการในการแก้ไขปัญหายังไงต้องพยายามขายผ้าเอาหน้ารอดอ่ะเออต้องเอาตัวรอดให้ได้ประมาณนั้นแต่แน่นอนว่าเรื่องของอารมณ์และความรู้สึกมันก็ disappoint รู้สึกเหมือนกับว่า ผิดหวังแล้วก็ค่อนข้างที่จะเสียใจกับคนที่เราทำงานด้วยอะไรเงี้ยเขาอาจจะทำไม่ได้ตามเป้าที่เราคาดหวังอย่างเงี้ยนะคะ ผลงานก็อย่างที่บอกไงว่าผลงาน ไม่ไม่เป็นที่ต้องตาต้องใจเหมือนกับทุกวันนี้ก็ต้องแบบขายผ้าหน้ารอดตลอดอะผักชีโรยหน้าตลอดอะคือต้องพยายามทำยังไงก็ได้ให้มันผ่าน ตรงนี้ไปให้ได้อะไรอย่างเงี้ยเออ <laughs> ไปตายเอาดาบหน้าอะไรประมาณเนี้ยเพราะนั่นคือมันก็เลยเหมือนกับว่าเอออุปสรรคเยอะนะคะแล้วก็คนอุปสรรคก็อย่างที่บอกนะก็คนที่เราทำงานด้วยนี่แหละนะคะไม่ได้ดั่งใจเนาะ อืมเพราะนั้นก็ทำได้อย่างเดียวคือใจร่มๆแค่นั้นเองนะใจร่มๆแล้วก็พยายามเรียนรู้อ่าพยายามฝึกสอนก็ได้หรือการให้คำแนะนำอะไรเงี้ยคือจริงๆแล้วเนี่ยคือ เวลาที่เรามีปัญหาอะไรกับใครก็ตามนะคะหรือเวลาในการทำงานเนี่ยสิ่งที่สำคัญคือเราเองก็ต้องเรียนรู้จากความผิดพลาดทั้งของตัวเราเองแล้วของคนที่เราทำงานด้วยนะคะก็ต้องพยายามแก้ไข กันไปเรื่อยๆนะคะก็ถือซะว่ามันเป็นประสบการณ์ซึ่งบางครั้งเนี่ยสิ่งที่มันผิดพลาดมันอาจจะเกิดขึ้นมาจากการพูดคุยที่ไม่เคลียร์ตั้งแต่ต้นก็ได้นะ อ่าบางทีก็แบบว่าเออเราพูดแล้วเข้าใจกันอะไรอย่างเงี้ยว่าเออ work แบบทำต้องทำอย่างนี้นะมันถึงจะ work อะไรเงี้ย แต่พอแบบ เออพอเวลาผ่านไปมันก็เลยแบบมันก็อาจจะมี เรื่องความขี้เกียจบ้างเรื่องความแบบ <laughs> ไม่ทำตามสัญญาบ้างเวลาสั่งแล้วไม่ได้ดังใจบ้างอะไรมันก็จะมีมาอยู่ตลอดเวลานะคะเพราะฉะนั้นก็ เอ่อเราเองก็ต้องพยายามหาทางแก้ไขตรงนี้ให้ได้ด้วยนะคะ จริงๆมันต้องเริ่มที่ตัวเราอะนะแต่ว่าอย่างที่บอกบางที บางทีบางครั้งนะสิ่งที่เราพูดไปมันก็ เออมันไม่ได้ดั่งใจอะก็เท่านั้นมันอาจจะมีข้อจำกัดอะไรหลายๆอย่างมีแปดดาบด้วยแสดงว่าบางครั้งอะความผิดพลาดที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันอาจจะเป็นเพราะข้อจำกัดหรือเงื่อนไขอะไรบางอย่างก็ได้นะคะที่แบบ มันไม่เคลียร์มันไม่ชัดหรืออาจจะเป็นเรื่องที่แบบว่าเรื่องโยนความรับผิดชอบไงว่าตกลงใครเป็นคนรับผิดชอบเออก็ต้องมาถามหาว่าใครรับผิดชอบ ก็ต้องให้คนนั้นเป็นคนเอ่อเข้ามาดูแลนะคะบางทีมันอาจจะความผิดพลาดอาจจะไม่เกิดขึ้นจากตัวเราก็ได้นะแต่เกิดขึ้นจากคนอื่นที่ เป็นหน้าที่ของเขาแล้วเขาไม่ได้รับผิดชอบอะไรประมาณนั้นเขาอาจจะละทิ้งหรือทิ้งงานก็ได้หรืออาจจะทะเลาะทะเลาะกันไปแล้วก็แบบไม่ทำอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เออนะเพราะฉะนั้นก็ค่อนข้างเหนื่อยใจนะในช่วงนี้เรื่องการทำงานเนาะ ไม่ได้ดังใจหลายๆอย่างนะคะ อ่ะทีนี้เนี่ยเอ่อถ้าสำหรับใครที่กำลังมองหางานใหม่บางคนบอกเอออยากลาออกนะแบบบางทีงานแล้วมันไม่ค่อย งานหนักเกินไปอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วเราก็ไม่ค่อยเข้าใจงานสักเท่าไหร่อีกอย่างนึงก็ เราอาจจะรู้ว่างานหนักแต่ได้ตังค์ไม่ค่อยคุ้มอะไรเงี้ยสำหรับบางคนก็คือจริงๆมีโอกาสอย่างที่บอกไว้ตั้งแต่ต้นนะคะคือมันเหมือนกับว่าถ้าเราจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆมันน่าจะเป็นตัวเราที่ อยากจะทำเป็นของตัวเองนะคะอยากจะจัดการทุกอย่างด้วยตัวเองอะไรประมาณนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่เราแต่เราอาจจะไม่มีเงินทุนมากพอที่จะทำด้วยตัวเองนะคะตอนนี้มันถึงมีเรื่องของแชร์กับคนอื่นอะซึ่งตัวนี้มันก็จะเป็นปัญหาไง เวลาแชร์ถ้าเกิดว่าคุณไม่สามารถที่พูดข้อตกลงให้ชัดเจนตั้งแต่ต้นอย่างเงี้ย บางทีมันก็จะมีความเหลื่อมล้ำแหละมันต้องมีคนนึงได้เปรียบคนนึงเสียเปรียบอ่ะ อืมเพราะฉะนั้นมันก็มันก็ต้องมาคุยกันว่า อะไรเรายอมรับได้มากแค่ไหนบางคนแบบลงเงินแต่ไม่ลงแรงอย่างเงี้ย ใช่ไหมบางคนลงเงินเยอะๆแต่ไม่ทำอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องให้ไอ้คนที่ไม่ค่อยลงตังค์เป็นคนลงแรงแทนอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับเงื่อนไขในข้อตกลงนะคะที่บอกไว้แต่ต้นต้องเคลียร์นะคะเพราะถ้าเกิดไม่เคลียร์เนี่ยโอกาสที่จะแบบ อืม โอกาสจะแตกคอวงแตกอะ มันสูงมากนะคะ มันสูงมากนะแล้วก็สุดท้ายแล้วสิ่งมันก็จะกลายเป็นว่าแบบมันจะกลายเป็นว่าเราเสียเวลาไงเข้าใจป่ะ เอออุตส่าห์เริ่มต้นไปโอ้โหสุดท้ายเป็นวงแตกเงี้ยอืมเพราะว่าผลประโยชน์มันขัดแย้งกันไง ใช่ไหมคนนึงได้มากคนนึงได้น้อยคนนึงไม่ทำอีกคนนึงทำ เหนื่อยอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่ได้ตังอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยเป็นจุดที่เราเองก็ต้องคิดไงว่าถ้าคุณคิดที่จะเริ่มทำอะไรเป็นของตัวเองนะบางคนส่วนใหญ่ก็ต้องบอกว่าต้องทำคือเราต้องมีศักยภาพและความสามารถที่จะทำได้ด้วยตัวเองตัวคนเดียวตั้งแต่ต้นนะ เพราะถ้าเกิดว่าคุณทำไม่ได้แล้วคุณต้องไปให้คนอื่นเข้ามาช่วยเนี่ยโอกาสวงแตกสูงมากแล้วท้ายที่สุดแล้วเนี่ยคือนอกจากจะเสียเสียงานเสียเงินแล้วเสียเพื่อนด้วยนะ มันไม่คุ้มค่าไงคะเพราะฉะนั้นก็ต้องคิด พิจารณาให้ดีๆก็แล้วกันนะคะ ถึงทางที่มันเป็นไปได้อะนะคะ เราเนี่ยต้องคิดดูให้ดีก่อนนะจริงๆแล้วคือลักษณะไพ่เหมือนกับว่าถ้าเกิดว่าทำได้คนเดียวก็จะดีกว่านะ <laughs> เอาคนอื่นมาด้วยก็ลำบากยกเว้นว่าเราจะถึงขั้นต้องขยับขยายอะไรก็ว่าไปนะคะแต่ถ้าเป็นเพียงแค่เริ่มต้นก็ดูแลตัวเองดูแลด้วยตัวเองน่าจะดีที่สุดนะคะถือเป็นลักษณะนั้นนะ อ่ะทีนี้เนี่ย อ่ะมาดูเรื่องของงานผ่านไปแล้วนะคะทีนี้มาดูเรื่องของความรักความสัมพันธ์กันบ้างเนาะสำหรับชาวราศีพิจิกในช่วงนี้สำหรับคนโสดเนาะโอ้ยคนโสด ผิดหวังเสียใจอกหักเนาะ <laughs> เออนะไพ่สามดาบมันมีไงมันมีสามดาบว่ามีแปดดาบก็อยู่เพราะนั่นคือมันอาจจะหมายถึงว่าช่วงนี้นะเรื่องของหัวใจแหละเราอาจจะ freeze <laughs> freeze เอาไว้ก่อนไหมไม่ค่อยแบบเรื่องของความรักมัน มันเราอาจจะรู้สึกว่าการที่จะหาใครสักคนหนึ่งที่จะอยู่ด้วยกันกับเราได้เนี่ยมันมันยาก เออนะมันเรารู้สึกมันยากนะคะแล้วก็เราอาจจะรู้สึกเหมือนกับว่าด้วยด้วยความที่เราจะมีข้อจำกัด อะไรหลายอย่างส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็นเพราะว่าความกลัวด้วยกลัวถูกหลอกกลัวนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยกลัวถูกเอาเปรียบกลัว คนพวกนี้จะมาฉวยโอกาสอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถ้าเป็นคนโสดเนี่ยคือไพ่กลัวมันเยอะไง มันก็เลยเหมือนกับว่าโอเคแหละคือถามว่าอยากมีไหมก็อยากมีแหละแต่รู้สึกเหมือนกับว่า ถ้ามีแล้วมันอาจจะไม่ดีก็ได้เข้าใจไหมนั่นอีนี่โสดก็โสดต่อ แต่ถามว่ามีคนที่สนใจมันก็มีนะมีคนที่เราสนใจเขาแล้วก็มีคนที่เขาเองก็สนใจเราเพราะจริงๆแล้วคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์นะชาวราศีพิจิกเนี่ยเป็นคนที่มีเสน่ห์โดยธรรมชาติอ่ะ เขาเรียกถ้าถ้าสวยก็สวยธรรมชาติหล่อก็หล่อธรรมชาตินะคะเป็นคนที่มีออร่าอยู่แล้วในตัวเพราะฉะนั้นก็จะมีคนแวะเวียนเข้ามาหาอยู่บ่อยๆแต่ก็ไม่ค่อยถูกใจสักเท่าไหร่นะอย่างที่บอกว่าความกลัวความกังวลใจส่วนหนึ่งคืออาจจะ เคยผิดหวังกับความสัมพันธ์มาก่อนก็ได้ส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็นเพราะว่าเราอาจจะคาดหวังมากก็ได้นะ อืมการที่คุณโสดเนี่ยคือคุณคาดหวังอะไรจาก จากคนรักอะค่อนข้างที่จะเยอะนะ เออ <laughs> คือ ส่วนหนึ่งก็อาจจะแบบอยากจะได้ดั่งใจตัวเองอะเออเอาแต่ใจตัวเองก็ด้วยส่วนหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราเป็นคนแบบนี้มันก็จะทำให้บางทีสเปคของผู้ชายเราแล้วก็ค่อนข้างที่จะ ตั้งเอาไว้สูงพอสมควรแล้วมันก็เลยเป็นเรื่องยากนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นคนโสดก็คนโสดแหละแต่ถามว่ามีคนที่ชอบไหมมีนะคะ แต่จริงๆถามว่าคุณ ไม่มีแฟนแล้วคุณมีคุณก็มีความสุขนะคุณก็มีเพื่อนอะไปไหนมาไหนกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยก็โอเคนะไม่ได้ไม่ได้ซีเรียสไม่ได้จริงจังไม่ได้รีบอะพูดในส่วนหนึ่งนะไม่ได้รีบด้วยนะคะก็เหมือนกับใช้ชีวิตสนุกสนานแบบนี้ไปดีไปเรื่อยๆจนกว่าจนกว่าจะได้เจอคนที่ตัวเองถูกใจจริงๆนะ อ่าประมาณนั้นนะคะถึงจะมีโอกาสนะคะอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของการสนุกคนโสดนะลันลา ลันลาใช้ชีวิตเรื่อยๆสเปคสูงนะทีนี้ถ้าเกิดว่าคนที่มีแฟนอยู่แล้วในช่วงนี้นะคะมาแล้ว คนที่มีแฟนในช่วงนี้ก็ไม่ค่อยสบายเนื้อสบายใจสักเท่าไหร่นะเพราะมันเหมือนมีมือที่สามเนี่ยเข้ามาสอดแทรกเห็นไหม แถมอยู่ในตั้งอยู่ตรงนี้ด้วยเนี่ยอีสามถ้วยเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังแล้วกันนะตรงนี้มีคนพยายามที่จะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยมัน จะบอกว่าร้าวฉานก็ได้นะอืมสร้างความร้าวฉานนะคะ รักกันอยู่ดีๆไม่ได้อาจจะมีคนที่อิจฉาริษยาอยู่ก็ได้นะคะแล้วก็พยายามที่จะแบบ เสี้ยมพยายามที่จะเสี้ยมพยายามที่จะเอาตัวเข้ามาสอดแทรกในเรื่องความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่กันก็ระมัดระวังตัวไว้กันนะคะคนที่เราคิดว่าเป็นเพื่อนอาจจะไม่เพื่อนก็ได้นะ อืมนะคนที่เราโดยเฉพาะคนที่ใกล้ชิดกับตัวเรานี่แหละนะคะ ระวังคนที่ใกล้ชิดนะคะที่จะมาแย่งชิงอะไรกัน หรืออาจจะทำให้เราแบบคือเหมือนกับว่าถ้าคุณมีปัญหาเมื่อไหร่ก็ตามนะไอ้คนนี้มันจะฟึบเข้ามาทันที หาโอกาสเข้ามาทันที นึกออกไหมโดยเฉพาะช่วงที่คุณแบบอาจจะรู้สึกแบบ ทะเลาะกันอะไรกันอะไรอย่างเงี้ยในเรื่องความสัมพันธ์เนี่ยก็จะมีพวกช่างยุอ่ะ จะมีพวกช่างยุช่างแหย่ นะคะ พวกที่แบบต่อหน้าอย่างลับหลังอย่างอะไรประมาณนั้นเนี่ยพวกเนี้ยนะคะพยายามฉวยโอกาสอยู่เพราะฉะนั้นก็ พิจารณาให้ดีๆก็แล้วกันนะว่าจริงๆแล้วเนี่ยความสัมพันธ์ของคุณน่ะถ้าสมมติว่าคุณทะเลาะกันน่ะทะเลาะกันด้วยสาเหตุอะไร ต้องพยายามหาต้นตอที่แท้จริงอยู่ว่าเฮ้ยมีใครบางคนมันพยายามที่จะทำให้ทำลายความสัมพันธ์เราอยู่หรือเปล่า นะคะมันมีอ่ะมันมีอ่ะอืมมันมี แล้วก็มีโอกาสด้วยคือเขาพูดง่ายๆคือถ้าคุณมีปัญหาเมื่อไหร่คนนี้จะเข้ามาเสนอหน้าตลอดอ่ะ เออก็ลองสังเกตดูแล้วกันนะคะใครที่ทำตัวมีพฤติการที่น่าสงสัยบ้าง นะคะ <laughs> ไอ้พวกเนี้ยนะมันจะมีมันมันจะเป็นอีแอบอะแอบฉวยโอกาสนะคะแล้วก็ คอยเสี้ยมอยู่ตลอดเพราะนั้นก็ระวังเขาไว้กันนะคะเรื่องความรักเนาะสิ่งที่สำคัญคือความไว้เนื้อเชื่อใจไงคือไอ้ไพ่คุณเนี่ยคือไม่ได้บอกนะว่ามันมีความเชื่อใจกันได้เท่าไหร่มันมีแต่ความรักและความรู้สึก เพราะฉะนั้นเนี่ยมันแล้วอย่างที่บอกไงแฝงไว้ด้วยความอาจจะหัวร้อนอ่ะใจร้อนอ่ะนะคะบางทีก็อาจจะเอาแต่ใจตัวเองแปลว่าอะไรแปลว่าคิดแต่ในทางของตัวเองก็ได้นะเพราะนี้อันนี้ก็ระวังไว้นะคะเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเรื่องของปัญหาเรื่องความสัมพันธ์ส่วนใหญ่ คนโดยส่วนใหญ่มักจะคิดว่าตัวเองถูกนั่นแหละ นะคะแล้วก็อาจจะไม่ได้ฟังอีกฝ่ายเลยก็ได้อาจจะไม่ได้สนใจด้วยซ้ำว่า เพราะอะไรคือถ้าเขาไม่ได้ทำเขาเรียกคือถ้าไม่ถูกใจอีนี่ก็โวยอะไรอย่างเงี้ยวีนแตกอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจป่ะคิดแต่ว่าเขารักเราเขาต้องยอมตามใจเราอย่างเดียวมันก็ไม่ได้นะ เพราะจริงๆแล้วเนี่ยความรักมันต้องแบบทั้งสองฝ่าย นะคะมันถึงจะอยู่ด้วยกันได้มันไม่ใช่แค่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งทำเพื่ออีกคนหนึ่งฝ่ายเดียวไม่ได้นะคะเพราะว่าเวลาที่เขาแบบดูแลเราเราก็ต้องดูแลเขาด้วย เออใช่ไหมเขาใส่ใจเราเราก็ต้องใส่ใจเขาด้วยเขาดีกับเราเราก็ต้องดีกับเขาด้วย เขาเชื่อใจเราเราก็ต้องเชื่อใจเขาด้วยอะไรประมาณนั้นน่ะคือมันก็ต้องแบบอย่างเงี้ยเพราะไม่อย่างนั้นคือมันไม่มีโอกาสเลยนะคะในเรื่องของความสัมพันธ์ถ้าเมื่อไหร่ที่เราเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางจักรวาลเมื่อไหร่เนี่ย มันก็จะจบไม่สวยแน่นอนแล้วสุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็เหมือนกับเป็นอาจจะเป็นตัวเราด้วยซ้ำไปอ่ะที่ไปเปิดช่องโหว่ให้คนอื่นเขาแบบ เข้ามาใช่ไหมจริงๆก็คืออ่ะ ถ้าจะว่าไปเหมือนกับทำตัวเองทั้งนั้นก็ได้ <laughs> ใช่ไหมบางทีอาจจะทำตัวเองอ่ะแล้วไอ้คนอื่นมันก็คอยจ้องอยู่แล้วเงี้ย อืมเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญคือถ้าคุณไม่อยากให้มีปัญหาประเด็นอะไรพวกนี้นะคือเราก็ต้องไม่เปิดช่องโหว่ไม่เปิดโอกาสให้คนอื่นนะคะให้เขาสอดแทรกเข้ามาได้อย่างนั้นก็จะดีกว่านะคะปิดประตูอะไรเงี้ยไม่ยอมให้ใครคนอื่นเข้ามาวุ่นวายก็ได้นะ น่าจะดีกว่า พวกนี้คือมันก็จะได้แค่ เรียบๆเคียงๆไงมันก็จะเข้ามาไม่ได้ใช่ไหมเออนะก็จะเป็นลักษณะนั้นเพราะฉะนั้นเรื่องความรักนะคะสิ่งที่สำคัญคือความเข้าใจการใส่ใจนะคะแล้วก็ความไว้เนื้อเชื่อใจซึ่งกันและกันนะคะอย่าหูเบานะคะอย่าเอาแต่ใจนะแล้วมันก็จะอยู่ด้วยกันได้นะคะอยู่ด้วยกันด้วยความรักจริงๆนะคะแบบนั้นจะดีกว่าเนาะอ่ะก็ฝากเอาไว้นะคะสำหรับชาวราศีพิจิกนะคะก็หวังว่าคลิปในวันนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับชาวราศีพิจิกทุกๆท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะคะสวัสดีค่ะ